โอ้ย หมายพิฆาต อุ้ย ปลาเหรอ อุ้ยกัดแล้ว มีตัวครับ กัดไม่โดน โอ้ยนี่สิครับโอ้โหย โอ้ โอ้ยอมมิดแล้วว่ะ เอาติดดิก ติดแล้วครับทุกคนติดยาแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห อมมิดแล้วทุกคนดู ว้าวไส้สวยนะครับมือ ว้าว อมมิดเลย ฮันเตอร์ วี หก นะครับนี่ ว้าวไส้สวย โอเคกดไลค์กดโอ้ย กดไลค์ผมด้วยนะครับโอเค
Just run away with me, darling.